เอาว่ะจะชูปืนนะ
ไอ้เคเอาคืนนะเอาคืนนะไอ้เป็นไง
นั่นนะ
แล้วเท่เกิน
อย่าอย่าหยุดแม่อย่า โอ้โหแล้วใครอีกบ้างโคตรเท่
เท่
คาวบอยของ
ไม่เข้าอีกอ่ะ อุ้ยใครมันใจตรงหรอวะ โธ่ นั่นไง
อุ้ยโอ้โหเสียงเสียงแซ่โซ่แซ่พี่
เสียงแซ่
The gold was as good as theirs. All they had to do was keep the law at bay
พ่อใช้แซ่
เทโต้
until the horses were brought down.
พ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อุ้ย เรียบร้อย รู้ด้วย
อุ้ยไม่มีวางเลนฟอร์สนี่หว่าแบบยิงสดหมดเชื่อ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เหี้ยตึกนู้นตึกนู้น เป้ไหม เป้ระวัง ตึกนู้นก็ มีวะ
Gold had been spotted.
ตายตัว
Gold was up for grabs. They had to
มันอยู่ข้างล่างไอ้เว้น
gold.
โอ้โหเฮีย กูยิงไม่ตายอ๋อ
Gang had one last chance. They were coming from all sides.
เฮียมันเกือบตายแล้วมันเหลืออีกหน่อยยิงไม่โดน
อะไรวะมันเล่นยากจังวะ
Gold.
เออเล่น ยากเล่นยากปืนแม่งเล่นยาก
And was done.
พกทำไมมันอ๋อมันพกไอ้นี่ พกเวอร์จิลอะ
ใช่ใช่มันเป็นซองไก่อะพี่
โอเค
ลูกซองเวอร์จิลอะ
ในแอดอะอุ้ยไอ้โดน ไอ้โดน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงตัวจะไม่มา
The law striking the Graveltop gang in our
แต่เขาก็ สร้าง character ไว้อะ
character
very own town.
เฮ้ยหน้าผม
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
ไอ้เชี่ยมันมีระเบิดเปล่าวะ แล้วกูยัดระเบิด
อุ้ยโอ้โหเหี้ยข้างหลังวะหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
There was one scoundrel left.
ตรงพี่ตายเลย ตัวท้ายตัวท้าย โอ้ดีจริงดีจริงเป้ดีจริง นั่นนั่นเป้
And there was the gold.
ใกล้ เลยใกล้เลย
The law got down to work. The deputies were on the move.
อุ้ยสวยเพชรสวย เพื่อมันเห็นอีก นั่นแหละ เออ
Deputies had won.
เดี๋ยวมันต้องโผล่ แน่
Cost a few knives.
จอบหลอยอะ และจอบหลอยอะ นี่นนเท่เกิน
แล้วหัก
นนท์ พี่นนท์นะ
โอ
แล้วคือเห็นเงาก่อน้นะ
ย เออแล้วแม่งเป็นเงาเลยแบบ เอ้ยมันปรับใหม่ไอไอเห็นศัตรูเป็นเงาเงาวะตัวเงาเงาแบบ ตัวมันเริ่มเริ่ม
เงาเงาแบบเลื่อมๆเออใช่พี่
เ
มันมีปืนพกด้วยนี่หว่า
เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยกูตัวเดิม
The Graveltop Gang prepared to face off
เนี่ย
เฮ้ย
against the
มีโม่
มีวางมีวางนี่ด้วยมีวางโล่ด้วยวะ
ปืนพกมันปรับใหม่มันเล่นง่ายกว่าแบบไอ้นี่นะ
ตรงไหนวะ
เจ็บเลยตรงกู หน้าหลังเลยเล่น
โอ้โห
The gang was on its last legs.
โอ้โหเย็ดไปเลย ไอ้ที่โดนเยอะอยู่แล้ว
The law was all over their goal.
เฮ้ยสวย
The Graveltop Gang was worm food.
เย็ดเท่ กูไม่เอาอะไรเลยอ่าเยอะ เชี่ยมันยิงแบบ มาโคไปเลย
โอ้ดีดเลยชิบหาย
ตัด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  เชี่ยแม่งยิงเป็นปืนกลเลย แล้วกูตาวิเศษ
ตาวิเศษตาวิเศษ อาอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ
เห็นนะจ๊ะ
กี่วินวะสามวินปะ
Now this here's a tale not but a few can tell.
น่าจะ
The law was fighting the Graveltop Gang in their very own town.
โอ้ยมันมีเน็ตด้วย เนี่ย รอเวลา
นี่นี่นี่หน้าผมหน้าผม
เชี่ยเหลือหนึ่ง
อุ้ยยัดแม่จะตาย
ไม่ตายได้ไงวะ
หน้าผมหน้าผม
The last of the gang slain.
เออ
เฮ้ย
Graveltop Gang was defeated.
สวยพี่
<laughs> แล้วกูยิงมั่ว แล้วกูอะ ไอ้เหี้ย
ยิงไข่วะนะ
หมาวาลิก
เฮ้ยแต่เท่เกินดู ดูทำทรงเนี่ย
อาเธอร์มอร์แกน
ใครวะ
พระเอกเรด เดดรีเดมชั่น
The law was fighting the Graveltop Gang
เรียบร้อยแล้วมันรู้จัก
in our very own town.
ตรงนี้มันดักนะข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย ตรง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 ระฆังตรงระฆัง
อุ้ยโอ้โหเหยียดแม่ตรงนี้ตรงนี้ช่วยหน่อย พอแล้วพอแล้ว ใครเล่นใครเล่นสไนอ่ะ อยู่นี่นะ
โอ้โห เฮ้ยเป้เป้เป้ตรงกู
สู้สู้กัน
โอ้โหเฮียโดนหลัง
One last hope.
แม่งเอาโม่ไล่ศาสตร์เลยด้วยอะ
แม่งอ้อมกูสองตัวเลยไหม
The deputies located the gold.
เฮ้ยใกล้ใกล้
The two opposing forces met. The fight for the gold was on.
อืม
ขวาเลย อือหื
The deputies were defeated.
อเฮียขวา
Chaos reigned.
เฮียเลือดเหลือนิดเดียวเองไอ้เฮียเนี่ยยิงไม่ตาย
มันดีว่ะไอ้เหี้ย
นี่แม่งหนุกนะ นัดเดียว
นัวจัด อุ้ย
อุ้ยเย้ยเราแพ้มันวะ เฮ้ยเฟียววะ ไปโอ้ห้องโอ้ห้องไว้
มันเกินมันเกิน ขอเว้ยขอเว้ยมันเว้ย
นี่แต่บัณฑิตบัณฑิตมีเขานี่เฟียวอยู่นะ
บัณฑิตนี่ไม่ไม่ใช่นักศึกษาจบใหม่เหรอวะ
นั่นแน่กูอย่างชอบ <laughs> นักศึกษาจบมา
แล้วแม่งแบบสามสามมาแบบพอดีเป๊ะเลยอะ
มาไว้แก้ตัวไว้แก้ตัวไว้ กูกลับมา ตาวิเศษ
กูไม่ชินกับเสียงแป้งจริง
แฟเชียน
Now this here's a tale not but a few can tell. The law was fighting the Graveltop gang in our very own.
มาไหม มาหน่อยเหอะ เฮ้ยไอตีเฮียนี่มันเล่นเล่นดักว่ะพี่
อุ้ย
มันดักฝั่งที่ฝั่งขวา
ใกล้ใกล้ใกล้พี่มี ข้างบนหัวพี่มีนะ
The law had found the gold. The gold would have to wait.
ข่วยเอ้ยยิงไม่ตายสัตว์
มันอยู่ไหนวะ
ข้างในตัวหนึ่งใน อ็อบเจกต์ อุ้ยโดนนะนะดังนึบเลย เลือดสาดเลย
Fifteen seconds remain.
โอ้โหโดนหลังไอ้สัตว์เลย
Deputies were defeated. Chaos reigned.
เฮ้ย ยี่แม่งไม่ตาย อ๋ออยู่ด้วยก็ เย็ดแม่อยู่ด้วยกันสองตัวเนี้ย เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
เท่ว่ะชอบแบบใคร
เอาหน่อยไหมเป้เอาหน่อยไหม
คือตอนนี้แบบมือผมแม่งแข็งแบบแข็งเป็น
Good as theirs.
<laughs> เฮีย
All they had to
โป๊กๆเลยอะ
เล่นไม่ได้
do was keep the law at bay until the horses were brought round.
เล่นไม่ได้เลย อ่ะ เฮ้ยเฮีย บุกไหวปะวะเสียงแม่งใกล้มากเลย เฮ้ยเนตมา อ๋อไม่ใช่เนตสโมคเข้าวะ
The law was down to one.
ตายตัวหนึง
Gold had been spotted. It was down to do or die.
เฮ้ยมัน เข้ามาในอ็อบเจกต์แล้วพี่
They rushed in, shooting.
โอ้โหเหี้ยฟันไม่ตายอยู่ใน object วะ
The Graveltop gang beat the deputies.
ไอ้ เฮ้ย แม่งคานแบบ
ผมติดอยู่ตรงโล่ไอ้เคียโล่นรกเนี่ยใครตั้งก็ว่าพี่
ไอเวท
พี่อะไรนะ พี่แล้วแม่งเข้ามาเนียนๆเลยเฮ้ยหรือว่าเราจะเนียนเข้าไปบ้างวะ
เออเราไปเล่นมุมเล่นเออเราไปเล่นมุมกันปะ
เราเราไปเราไปทางเดียวกันปะ เออเราไปวิ่งทางเดียวกันจัดไปจัดไปไป
เข้าไปแล้วไปเล่นมุมข้างในอะพี่สามมุมอะ
The law and the Graveltop gang never seen
ทางไหนทางไหนทางไหน
เข้ายังไงดีวะ
ไปขวาก็ได้ปะ
but one robbery was all it took to push them over the edge.
ขวามันดักตรงเนี้ย
มันโมกอะ
เราเลยแหละมุก
เฮ้ยเสียงซ้ายวิ่งมาพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีทางรูว่ะ
ข้างบน
เฮ้ยเหี้ยมันยิงมา
นี่
มันอาจจะอ้อมเราอะ
มันนอนอยู่
กูนึกแล้วมึงต้องมา
Gang was down to one.
มาดี
คน
ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่
ผมเข้า object กัน
The gold was right there.
นะ เดี๋ยวเล่นมุมเลย
The two opposing forces met.
สวยพี่
The deputies won
เย็ดแม่ มันโดน scope ได้เหมือนกันด้วย
at the cost of a few lives.
วะ
ใกล้ๆตายอยู่แล้วเนี่ย
โหแล้วไม้แบบไม้เสียงไม้ร่วงอะ
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งยิงไม้ร่วงนะ เอาละ
เราต้องเล่นแบบดึงเวลาสามมุมอะพี่ดักแม่ง
เอาละ
ใครใครเอาไปเล่น แบบตุยตูดแม่งข้างนอกปะดึงเวลา
The gold was as good as theirs. All they had to do was keep the law at bay until the horses were brought round.
เงียบเลยวะ
มันมันเล่นช้ามันเล่นช้า
ฝั่งพี่ฝั่งพี่พี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เจออยู่เมื่อกี้
โอเคโอเค
มันยิงกับพี่ข้างบนมา
ไอ้เชี่ยมันยิงไม้ทะลุได้นี่หว่า
ใช่ใช่มันยิงมาได้
เจ็บสัตว์ตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยไปเป้เออข้างหน้ามึงสวยอุ้ยโอ้โหขึ้นมาข้างบนแล้ววะข้างบน แอดลงไปแล้วนะบันได
The law was all over that gold.
บันไดกลาง
That gold was hot property.
คุย เย็ดแม่เต็มหน้า เลย
The gang had one last chance.
บันได กลางเว้ย ไอ้ข้างในห้องอ่ะ
They were coming from all sides. Then the law just up and left.
เฮ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้นะ
No one to stop 'em. The gang was wild.
โคตรบ้วน
ไอ้เหี้ยเดินติดโล่
โอเคโอเค
แม่งเดินติดโล่ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยติดโล่ดิ
เอาว่ะจะชูปืนนะ
ไอ้เหี้ยเอาคืนนะเอาคืนนะไอ้เป็นไง
นั่นนะ
แล้วเท่เกิน
อย่าอย่าเย็ดแม่อย่า
に溶けてゆくように二人だけの空が広がる夜にさよならだけだったその日。